โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยนะเนี่ย จริงด้วย หวาดเสียวมากเลยอะทำไมบางคนไม่ชอบเปิดกันนะ นั่นไง ไปดูที่บูธนั้นกันเถอะ ขับขี่มีน้ำใจ ใช้สัญญาณให้ชัด ดูน่าสนใจดีนะ สวัสดีจ้าน้องๆ เห็นทำหน้าเคร่งเครียดมาจากไหนกันเอ่ย สวัสดีค่ะพี่ พอดีเพิ่งเจอเหตุการณ์รถเปลี่ยนเลนไม่เปิดไฟเลี้ยวมาค่ะ เลยสงสัยว่าการเปิดไฟเลี้ยวสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ สำคัญมากเลยจ้า ไฟเลี้ยวไม่ใช่แค่สัญญาณบอก แต่คือมารยาทและความรับผิดชอบบนท้องถนนเลยนะ มันคือการบอกเพื่อนร่วมทางว่าเราจะทำอะไร ลองดูนี่สิ เปลี่ยนเลน เปิดก่อน สาม วินาที หรือ สามสิบ เมตร ให้คนหลังเตรียมตัว สอง. เลี้ยว หรือโค้ง เปิดล่วงหน้าให้รถที่สวนมา หรือคนที่กำลังข้ามถนนรู้
โอ้โห ละเอียดกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ แล้วถ้าไม่เปิดจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ถ้าไม่เปิดก็จะเหมือนกับสถานการณ์ที่น้องเจอไงจ๊ะ คนอื่นจะคาดเดาการเคลื่อนไหวของเราไม่ได้ ทำให้ต้องเบรกกระทันหัน หรือเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ๆ จำไว้นะว่า ไฟเลี้ยวไม่ใช่แค่บอกว่าเราจะเลี้ยว แต่เป็นการขอทางและให้เวลาคนอื่นตัดสินใจด้วยนะ
เข้าใจเลยค่ะ เปิดไฟเลี้ยวคือการบอกรักเพื่อนร่วมทางเลย
ใช่ใช่ ต่อไปนี้ขับขี่จะตั้งใจใช้ไฟเลี้ยวให้ถูกต้องเลยค่ะ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ ยินดีมากจ้า จำไว้ว่า เปิดไฟเลี้ยว แค่ไม่กี่วินาที แต่ช่วยชีวิตและลดอุบัติเหตุได้ตลอดทางนะ เปิดไฟเลี้ยว เพื่อความปลอดภัยและน้ำใจบนท้องถนน